สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับวันนี้ ผมพาอาจารย์ไปบ้านนาม่องนะครับอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก่อนอื่นก็ไปแวะที่วัดป่าบ้านนาม่องก่อนนะครับ เพื่อจะไปกิจนิมนต์นะครับ เราไปกันเลยนะครับท่านผู้ชมอาจจะมืดหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมมาอยู่วัดป่านาม่องนะครับ อยู่บ้านนาม่อง อำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่เห็นไหม มาถึงวัดแล้วนะครับ นี่ศาลานะครับ นี่ ตรงนี้ อันนี้เป็นอะไรนะครับเนี่ย เหมือนซุ้มประตู หรือที่นั่งนะ ตัวนี้เป็น พระศิวลีนะครับ บันดาลโชคลาภ เห็นไหมท่านผู้ชม ตัวนี้ก็เป็นสระนะท่านผู้ชม เบิงเอาเดอร์เนี่ย ใหญ่เลยครับท่านนะ บริเวณก็กว้างเนี่ย อยู่ กลางทุ่งนา อยู่บ้านนาม่อง อำเภอโนนคูณศรีสะเกษ เห็นบ่อบ่ครับท่านผู้ชม น้ำสวยนี่นะ ข้างๆก็เป็น โถงหน้าเนี่ยท่านผู้ชม ศาลา แก้วไปใส่เนาะเนี่ย บ่แล่นตามมาเลย ต้นไม้ก็ไหลอยู่ วัดก็สะอาดด้วยครับท่านผู้ชม ต้นไม้ก็ใหญ่ พอๆกับหลวงคู่แล้วต้นไม้ นี่ กุฏิ กลับมาฮอดวัดแล้วท่านผู้ชม ไม่ได้ถ่ายครับ พอดี มัวแต่ขนของอยู่ มาถึงแล้วเดี๋ยวมาให้ดูเมื่อวานอาจารย์ปูกระเบื้องด้วยท่านผู้ชม เพิ่นปูเอง นี่ครับเดี๋ยว เอา พี่ครับ เฮ็ดพอที่ได้เฮ็ดได้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดได้ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับท่านผู้ชม เพิ่งปูแล้วเมื่อ ตอนเย็นนะ ว่าแม่นผมปูที่อาจารย์ปูครับ ของเก่ามันดุ้งออกนะ ปูแล้วก็ไปทำความสะอาดกุฏิ ที่ผมไปถ่ายให้เบิ้งนะท่านผู้ชม กุฏิพุ่นนะ ที่อยู่ตรงนู้นนะ ล่างแล้วไปพักนึง อาจารย์ นี่นะครับ ล่างเสร็จ บ่ทันแห้งเลยครับอาจารย์ ไผ่ ท่านมาจาก ยโสธรเนาะท่าน มาเยี่ยมญาติอยู่แถวๆ บ้านหยังบ้านแดงบ่ ท่านมาขอพักอยู่ ก็พอดีเลยเหมือนกับ ล่าง ไว้ตอนรับเพิ่นเนาะ แต่ก็บ่มีไฟนะครับท่านผู้ชมใช้ตะกี้ไอเทียนเอา นี่ก็เพิ่งกลับมาฮอดเนาะ นู่นรถเขากำลังดันดินอยู่ เอาหินแดงมาลงเนาะเมื่อวาน วันก่อนก็เอา ดินมาลง วันนี้ก็เอาดินแดง เอาหินมาลงนะครับท่านผู้ชมข้างศาลาให้มันเสมอ ปรับที่ให้มันเสมอกันนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะไปเก็บของ ซอย ซ้ำนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมหลังจากไป วัดป่าบ้านนาหม่องมานะครับ ไปกิจนิมนต์ ที่ บ้านนาหม่องนะครับอำเภอโนนคูณ และตอนนี้ก็ ตีสองแล้วนะครับผมจะลุกมานั่งสมาธิ พอดี ไม่ได้ถ่ายตอนกลางวันนะครับกลับมาก็ ทำ กิจวัตรประจำวันแล้วก็ เพลินเลยลืมถ่ายนะครับ แวบมาอีกทีหนึ่งก็ตีสองแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูข้างนอกนะครับ นี่ตีสองนะครับ ตื่นมาตั้งแต่ตีหนึ่ง ตีหนึ่งครับ อันนี้ ตีสองแล้วนะครับพอดีผมต้มน้ำ กินน้ำร้อนนะครับ อันนี้ข้างแรมนะครับท่านผู้ชม กุฏิเอ่อหลังนู้นที่ปูกระเบื้องที่รื้อกระเบื้องวันก่อนนู้น พระอาจารย์ ได้ไปปูแล้วนะครับปูกระเบื้องเสร็จแล้ว มีพระมาพอดีเลย ท่านก็เลยเข้าไปอยู่ตรงนั้น ตรงที่ผมไปจุดไฟนะครับตรงนู้นนะครับ แล้วก็กุฏินี้ มี พระอาจารย์ท่านมา เยี่ยม ญาติโยมอยู่บ้านแดงนะครับ ท่านก็เลยมาพัก มาแวะ มาพักที่นี่นะครับ มาขอพักที่วัด ท่านก็มาอยู่บ้านไอ้กุฏิหลังนี้นะครับ ก็มีครบเลย ทั้งสองกุฏิ กุฏินี้กับกุฏินี้นะครับกุฏินี้ท่านมาพักมาเยี่ยมโยมนะครับ เยี่ยมญาติพี่น้อง วันจันทร์ท่านก็กลับแล้ว อันนี้ตีสองนะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมจะกลับไปนั่งสมาธิแล้วนะครับ หลังจากที่ล้างหน้าล้างตาเสร็จ เพื่อให้เกิดความสดชื่นนะครับ นี่นะครับ ที่จริงไปนั่งตรงนู้นก็ได้นะ แต่ว่าตรงนี้จะสะดวกกว่าก็คือ หันหน้าไปทางพระพุทธรูปเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนู้นก็เป็นที่ฉันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งสมาธินะครับ นั่งสมาธิกันนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ตอนเช้าแล้วครับท่านผู้ชม นี่พา ตามพระอาจารย์มาบิณฑบาตครับ หมอกกำลังลงเลยนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ตามอาจารย์บิณฑบาตเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ ไปทางนี้นะครับ เห็นหมอกไหมครับ หมอกตอนเช้านะครับ นี่ เห็นหมอกไหมครับ หมอกตอนเช้านะครับ นี่ อู้หมอกท่านผู้ชม เบิ่งหมอกไหม ปาด ปาดแม่เนาะ เห็นบ่ อากาศเย็น เย็นยุ่ยยุ่ยเย็นยุ่ยยุ่ย นี่เดิน เป็นถนนแดงนะครับท่านผู้ชม ถนนแดงครับ บ้าน ที่เห็นบ่หมอก งาม งาม ที่เห็นบ่ ทะเลหมอก นี่อยู่เบญจลักษ์เด้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งไหม ทะเลหมอก จานไปแล้ว รูปหมอก ว่าสิเศร้าไทย อดบ่ได้ท่านผู้ชมจะเบิ่งหมอกไหมครับ หมอกลงนี่ โอ้เนี่ยเห็นไหม เอ ที่จังควันเลยไหมโอ้ย หมอก